โอ้ยจ่าฝูงเอ้ยหัวหน้าเผ่าวัยรุ่นกัมพูชา อย่าจินตนาการว่ามันจะสวยเยอะนะ <laughs> ดูดูแล้วไม่น่าสวยหรอกนี่ดูมันถ่าย <laughs> นี่ต้องประมาณนี้
เจ๊พี่
โอ้โหเท่ ของพี่มันใกล้ขนาดนั้นเลยหรือวะ โอ้ฟ้าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing วันนี้เราจะไปออกทริปทั้งหมดสี่ค่ายนี้เลยมาดูคันแรกนี่รู้กันดี Honda เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดู สู้ คนบ้า ยามาฮ่า คนดี ยามาฮ่าคนดี ซูซูกิ วัยรุ่นขึ้นลง ออกทริปกันครับผมวันนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็ต้องมีทริปเดี๋ยวขอปรับกันสะบัดหน่อยนะครับผมกันสะบัดมาติส เฮ้ย แปลกๆวะ ฮะเดี๋ยวแป๊บนึง คอยดูนะมันมันจะกึกๆอ่ะ คืออะไร
โซ่มาหรือเปล่า
ไม่นะมันทำไมมันกึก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 เมื่อกี้นี่มันเป็นอะไรวะกึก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 เลยเฮ้ยเป็นอะไรวะแล้วน้ำคือน้ำอะไรวะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าครับ
น้ำพี่ล้างรถเมื่อวานเหรอ
ใช่พี่
แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
เฮ้ เฮ้ เทปเร่งด่วนเทปเร่งด่วนโอเควันนี้เราก็จะไปเที่ยวร้านกาแฟที่มีวิวแบบโคตรงามโคตรสวยเลยนะครับผมซึ่งเราพลาดได้ไงก็ไม่รู้คาเฟ่ร้านนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับมันจะอยู่ ข้างอ่างห้วยยางเห็นวิวบรรยากาศเอ่อริมอ่างห้วยยางเนาะเดี๋ยวไปรู้กันเลยเน่หยกซ่า R1M เขมรหยกไบนารี่ใบหยกอีสใบหยกเขมรตะแกตะกูดตำรุดโม โคตรงามเมนหยก R1M ซี บี อาร์ ตำรวจตั้มและเมีย L แปด ทหารปอน ล่านสุดแล้วท่อแอโร่ L แปด นำทัพโดยเขมรหยกซ่าเดี๋ยวนี้ขับรถตามเมียแล้วครับผมทุกคน รถไม่เคยล้างให้แต่ผัวล้างแล้วให้ขับมีหน้าที่ล้างน้ำมันก็ไม่เติมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากออกทริปไกลครับผมเพราะว่ามันร้อน เอาจริงๆร้อนจริงๆครับผมถ้าหน้าหนาวนี้ไปแค่ไกลแค่ไหนก็คือใกล้นะครับผมไกลแค่ไหนคือใกล้ เออ แซงซ้ายแซงขวากันมั่วเลย ว้าว แซด โฟร์ โอ้ยจ่าฝูงเอ้ยหัวหน้าเผ่าวัยรุ่นกัมพูชา ไปไปไปไอหยกมันไม่ค่อยชอบขับดูกตินะครับเพราะว่ามันขับยากอันนี้ขนาดยังไม่ใส่คลัตช์แห้งไงนะบอกขับยากเบรกก็ไม่ค่อยอยู่นะครับเบรกยังเป็นเบรกเดิมอยู่มันชอบ R1M มันบอกขับ R1M มั่นใจกว่าก็เลยให้มันขับ R1M วันนั้นเราเจอเฮียที่นี่นะครับวันนี้ไม่เห็นมีเฮียเลยวะ เอ L แปด เสียงโคตรหวาน โอ้ปอนมันรีบโพส เฮ้ยทำอะไรวะ ไม่แม่เอาเชือกมัดวะ <laughs> เอาเชือกมัดดิ ที่ผมขับเลนซ้ายตรงนี้เพราะว่ามันไม่ลื่นนะตรงกลางมันลื่นมากแล้วก็ระวังดีๆเวลามียงมีแยกข้างหน้าเขาชะลอไหม นะครับไม่งั้นมันก็จะแบบเอาจริงๆก็คือมันไม่สมควรน่ะแซงทางซ้ายแหละ เติมน้ำมันก่อนกองทัพต้องเดินด้วยน้ำมันโอ้ลีชิตโคตรร้อนเลยสองร้อยห้าสิบครับคนละครึ่งได้ไหมครับเนี่ยไม่ได้รับคนละครึ่งใช่ไหม <laughs> หยอกครับหยอกของหยกเติมเท่าไหร่สองร้อย อ่ะเฮ้ยมันสามร้อยแล้วนะ ผมบอกสองร้อยห้าสิบเอาสามก็ได้ ครับผมผมกลัวมันล้นไม่ใช่หรอกสามแล้วพอ เออ <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าแถมสามบาท สองร้อยห้าสิบลิตรเห็นไหมมันเต็มเปี้ยไงครับไม่อยากให้มันเต็มมันหายใจไม่ออก Let's go go เดี๋ยวรออีกค่ายหนึ่งนะครับ เอส วี โฟร์ เลยคือแบบทริปนี้คือเกือบทุกค่ายเลยก็ว่าได้นะแต่ขาดแต่ แซด เอ็กซ์ สิบ ป่ะ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอส วี โฟร์ เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม เบาๆเบาๆที่รักเบาๆ โคตรเฟี้ยวไอ้หยก เฮ้ย ปอนมันขับรถเก่งนะมันมุดมุดเก่งขับรถใช้ในชีวิตประจำวันบ่อย มันก็จะเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับใครที่ขับบ่อย เวลามุดเนี่ย ตอนนี้กำลังดังเลยร้านนี้ ไม่รู้นะ คิดว่าน่าจะไปทางนี้เฮ้ยต้นไม้กลายเป็นหินนี่มันเหมาะสำหรับซื้อที่ดินสำหรับหัวใจจริงๆครับผมสร้างบ้านหัวใจต้องมาสร้างบ้านที่นี่ใช่ไหมโยกบ้านสวนริมน้ำ โอ้โหกูเพิ่งล้างรถเมื่อวานสวยมากครับแถวนี้ผมไม่เคยมาแต่ผมเคยไปแต่แถวสันเขื่อนตรงนู้นตอนมันน้ำรถผมก็ไม่ได้มานะฝั่งนี้ ขี่ตามฝั่งโน้นนะครับตอนรถวิบาก นี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอลองสักหน่อยปะอ๋อกูว่าอายุไอ้ไม่รู้จักความไอ้ห่านี่กูว่าอายุใครกูว่าแต่คนแถวนี้ รักคือมึงไม่รู้จักความเขาเนี่ยเมื่อขี่มันฝุ่นมันเข้าลงเข้าร้านโอ้ยมึงอายุเท่าไหร่แล้ววะมึงมันคิดไม่ได้วะกูนึกว่าแต่คนแถวนี้เมื่อกี้นี่สวัสดีครับโอ้มึงนี่ไม่รู้จักความเลยนะโอ้เสียวงการหมดเลยมึงเสียวงการ enduro เลยนะนี่โอ้เสียกูไม่กล้านั่งร้านเขาแล้วกลับเลยดีกว่าปะกูเพิ่งล้างรถเมื่อวานแล้วก็เคลือบเงาเคลือบสีอย่างดีเลยใครเนาะนี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่แหมกล้าพูดเราอ่ะ
ใครนี่โอ้ใส่แว่นจำไม่ได้เดี๋ยวอบรมลูกน้องด้วย
ใครไอตัวนี้เหรอ
มัน ขี่รถบ้าบออะไรฝุ่นเกอะเลยบ้านเขามันไม่รู้จักความเลย
บอกมันแล้วมันฟังไหมอ่ะ
ใช่ไหม
จมหลายทีแล้ว
เออมันโอ้ขักโพแบบนี้เสียเลย
โอ้เปียกครับเปียกยาง
โอ้โหไม่ต้องกลัวตอนนี้ร้อนโอ้ โคตรสุดไอ้หยกมันไปดูใน Facebook อะไรก็ไม่รู้ ก็เลยต้องมาไม่เคยเจอไงไม่เคยเจอส่วนมากเราก็ไปกินนั่นฝั่งโน้นเนาะ
อ๋อ
เออปิดจันทร์อังคารตรงนั้นเขาปลูกกัญชาใช่ไหม น่าจะใช่อยู่นะมันต้นเล็กอยู่อันนี้ยิงอะไรฮะผมนี่
ใจเย็น
Arrow มาก่อนนะรู้จักไหม
ๆอะไรคือแอโร่
Arrow Green Arrow รู้จักไหม โอ้ ของเขาพังซะเนาะ มันต้องใกล้เข้าไปอีกไอสาวโพดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่มันดีว่ะ <laughs> ปกติผมยิงแต่แบบของแท้นะครับผม ตอนนี้ไม่ค่อยได้ยิงแล้วเออมันจุ๊บจริงๆเลยเฮ้ยมันจุ๊บมันจุ๊บอยู่ Green Arrow ลูกน้องคอยตัว โอ้โหสิบเลยครับสั่งแล้วใช่ไหม
ไอ้ปาล์มมัน
เขาดริปกาแฟเล่นได้
หยิบกาแฟเล่นได้
ดริป
ดิฟ
ดริปไม่ใช่หยิบ
ดิฟแบบไหนครับ
ก็เหมือนเราไปตั้งแคมป์ไง
อ่าแล้วก็ชง
เนี่ย
อืม
แต่เราต้องมีความอดทนในการรอนะ
อืม
ถ้าเรารอไม่ได้ก็ไม่ต้อง
ที่บ้านกดปุ่มเดียวเลยครับได้กินเลยครับมีอะไรขายมั่งครับที่นี่ครับขนมกาแฟอะไรอีกครับมีส้มตำอะไรอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวมาดูเมนู นี่เมนูเมนูกาแฟชาช็อกโกแลตชานม
โอเคอ่าได้ครับได้
อืม
ถ่ายรูปไว้
โซดา snack โอ้สาว สุดพูด
A few moments later.
โอเคร้านก็ปิดแล้วนะครับก็ปิดห้าโมงเดี๋ยวเราจะมุกกันไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะมีไฟตามทางเยอะเออเป็น location ถ่ายรูป location หนึ่งเหมือนกันวันนี้ก็จะมีฝูงอ่า people ประชาชนวัยรุ่นเข้ามาแข่งแย่งความเป็นหนึ่งของเครื่องเสียงนะครับผมก็เบิดต้มต้มต้มทุกเย็นเลยประมาณนั้นเอาดูว่าจะสวยอย่างที่คิดไหมแต่ถ่ายรูปออกมามันน่าจะสวยนะ <laughs> ขนุนขนุนเมื่อกี้เล่นอ่าทายรุ่นยี่ห้อใน TikTok มีคนทายผิดกันเยอะมากเลยในเฟซในเพจคนชอบบอกว่า เอส พัน ที่จริงไม่ใช่นะครับเป็น เอฟ พี โฟร์ โอ้บ้านหัวจ่ายครับผมไม่ต้องเป็นบ้านหัวจ่ายเท่านั้นที่ดินแถวนี้น่าจะแพงมากเบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยชอบเลยเดี๋ยวต้องหาปั๊มล่างแล้วตอนนี้ผมอยากได้ เอ็ม เอส มากครับผม จี พี โฟร์ เอ็ม เอส นะครับใครมีมือสองก็แนะนำผมหน่อยนะเพราะว่ามือหนึ่งมันแพงซะเหลือเกินมือหนึ่งจะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ถึงแสนสองเลยอ่ะ ซึ่งมันหายากมันแพงผมอยากได้สักมือสองอ่ะทุกคนแนะนำมาหน่อยนะครับมือสองสภาพดีแบบว่าใส่แป๊บเดียวแล้วก็ถอดอะไรเงี้ยอยากเจอสภาพนั้นนะคือเคยเล่น จี พี โฟร์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะนะฮะ R1M ก็เลยอยากจะลองดูที่มันสุดกว่าเอ้ยโอ้วัยรุ่นเยอะมากเลยน่ะไฟก็ยังไม่ติดเลย เป็นที่ออกกำลังกาย อ่างห้วยยางนะครับบางคนจะถามว่าอยู่ที่ไหนครับพี่เลอ่างห้วยยางจังหวัดนครราชสีมาแถวแถวบ้านกวดเลยเซฟวันมานะครับ แต่อยู่ไหนวะ เออ จอดได้ละ น่าจะจอดได้แค่นี้แหละเออ ถ้าเราจอดขวางมันจะเป็นการขวางเราจอดได้แค่นี้แหละ ขออภัยด้วยนะครับผมในความไม่สะดวกสบายเฮ้ย ของใครเฮ้ยฮานี่มาทำอะไรนี่นายปัณวัฒน์แดนสลัดคนแถวนี้เลยนายไอ้นายถ้าดูคลิปนี้แล้วไอ้นายมาเอาตรงนี้นะแถวแถวเสากลางๆเนี่ยตรงหัวรถไฟเด้อดูคลิปแล้วก็มาเอาพี่ไว้นี่แหละ โอเคนะน่าจะประมาณนี้เราก็จะถ่ายได้แค่นี้แหละผมว่านะรอไฟติดเนาะไม่งั้นมันจะขวางถนนเฮ้ยมุมนี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเรียนคนที่ปลูกตรงนี้ด้วยนะครับพี่พี่คิดว่ามันจะเกิดไหมนี่พี่เอ้ยขนาดอยู่บ้านผมอ่ะโดนน้ำทุกวันยังตายเลย <laughs> ถ้าภาษาอะไรกับดูอยู่ข้างหินอย่างงี้อันนี้ก็จะเป็นทานตะวันเนาะแล้วก็จะเป็นปอถ้าถ้ามันขึ้นมันจะเหลืองสวยงามอารามตาเลยตรงนี้ต้องปลูกหน้าฝนเนาะหน้านี้ไม่น่าปลูกครับผมผมว่าน่าจะเปลืองงบถ้าหน้าฝนน่าจะมาปลูกครับเริ่มติดแล้วครับสามดวงแล้วไฟตรงนั้นติดบ้างไม่ติดบ้างไอ้พวกไม่ติดคือไฟโง่นะครับผมไฟไม่รู้จักความโอ้ตายละเดี๋ยวรอค่ำกว่านี้หน่อยไฟถ่ายแดดถ่ายรูปสูบอีกแล้วทุกคนดู สูบอีกแล้วโอ้ดู ดูนายแบบครับทุกคนอย่าจินตนาการว่ามันจะสวยเยอะนะ <laughs> ดูดูแล้วไม่น่าสวยหรอกนี่ดูมันถ่าย <laughs> นี่ต้องประมาณนี้
เจ๊พี่
โอ้โคตรเท่ ของพี่มันใกล้ขนาดนั้นเลยหรือวะ เดินทางกลับบ้านกันเอาซะมืดเลยครับก็ไม่ได้เอากล้องโปรใหญ่มาเอาแค่มือถือก็รูปก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ไม่ได้เป็นช่างภาพสักเท่าไหร่ก็วันนี้ไม่ได้ทำไมกูพูดก็บ่อยอย่างวะก็เอาอีกแล้วก็อีกแล้วไม่ได้ชวนตากล้องมานะครับผมปกติแล้วเนี่ยจะต้องมีตากล้องเนาะมาเก็บรถมาเก็บความสวยงามของรถเนาะนี่นะครับบักแลบักฮัมแลกะนี่เด้อมาเอาเด้อแบบประชาชนมึงอยู่นี่เด้อเนี่ยขอไปคือจังหวะนี่ละเรากลับทางในเมืองเรานี่แหละตอนนี้รถผ่านไปมาเยอะแยะมันถ่ายรูปไม่ค่อยสวย เราเหรอทางนี้แหละไปทางนี้ก็มาทางนี้ไปอ่ะเคเคเคไปบอลนำเด้อทางมทสไม่เคยไปเออเดี๋ยวพี่พาไป เคทริปวันนี้ก็มาค่ำไปเราต้องมาไวกว่านี้แต่มันแดดร้อนเนาะจังหวะแหละพี่ดองเอ้ย ทางไหนเนาะ ทางนี้แหละเฮ้ยแซมมี่เข้าบ้านดึกแล้วค่ำแล้วอ๋อวันนี้ลืมพาอูฟูวิ่งเลยนะ ปกติเวลานี้คือเวลาเล่นของแซมมี่กับอูฟูพาหมาวิ่งวันนี้มันต้องเครียดอีกแน่เลยเดี๋ยวพามันเล่นน้ำหน้าบ้านก็พอ กูพูดกับใครเนี่ย ทางนี้ทางมทสนะครับเดี๋ยวเข้าโรงเรียนมทสดีกว่าถนนดี ไปฝั่งซ้ายมันก็จะออกไปทางสนามแปดสิบพรรษานะ โหมีร้านเหล้าตรงนี้ด้วยเมื่อก่อนเคยมานะหน้าหนาวตรงเนี้ยวิวดีมาก เนี่ยชิลมาก <laughs> เลยเลยโค้ง <laughs> ทางนี้ก็จะวิววิวหน่อย Move for me, move for me, move for me, yeah. You know my eye, my eye, I like your side. เคจอดเปลี่ยนแบตปะโหมดสปอร์ตมันลอยไหมวะ โหมดสปอร์ต โอ้โหโหมดสปอร์ตแม่งลอยดีกว่า racing อีก มันไม่น่าใช่ละ อะไรสนุกกันวะ สปอร์ตลอยดีเหมือนกันนะ ขี่ง่ายด้วยแต่แอบอืดนิดนึงนะ ปกติเราขี่แต่ race เลยไง ทำไมรถกระพริบกระพริบจังเลยวะ ทำไมมีรถกระพริบกระพริบมีแมปมีแมปมีมับมีบับมีบับ ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีแต่โหมดสปอร์ตขับง่ายให้ออกขับต้องขับสปอร์ตให้มันขับเล็กไม่ได้กระชากมันมันแรงเกิน มันเหมือนขับควายเกินควายดีด เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอ็งไปไหนมา ไปเซฟวันโอ้สุดยอดเลยว่ะเดี๋ยวพี่เอาสติกเกอร์ให้ แม่งโดนใจว่ะใส่เสื้อฟักด้วย เออเร็ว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 ไฟเขียวเร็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 ว ไปเจอกันเด้อเออ ยกล้อยกล้อหน่อย ไอ้เหี้ยตก เขาติดเลย อ่ะ <laughs> ทำรถติดแล้วเรา <laughs> ขอโทษครับทุกคน มันจำเราได้ไงวะเราขี่ดูกติด้วย สุดยอด โอกาสมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นี่เจอ เอฟ ซี ตัวเองใส่เสื้อนะครับผมขอบคุณมากนายแม่งเองนี่แม่งสุดถ้าพี่มีเงินติดตัวสักแสนหนึ่งพี่ให้เองแล้วเองพี่ไม่มีเฉย ไปไปขอบใจมาก ผมถึงบ้านแล้วทุกคนแต่ทุกคนยังไม่ถึงอ้าวโคตรร้อนเลยครับโซเชียลแคมใครจะถึงอันดับสองน่าจะปอน ดูใครจะเข้าที่สามใครจะเข้าที่สาม เข้าที่สี่ อะไรนี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม